โอเคกราบสวัสดีทุกคนนะฮะพบกับเกมนี้อีกแล้วนะมาต่อใน part 5นะฮะ พอดีว่าเมื่อกี้ติดอยู่ด่านหนึ่งนะคือด่านนี้นะฮะ อัดมา2ครั้งแล้วนะฮะซึ่งก็ไม่ไหวนะมันโหดมากนะฮะแต่เราก็จะมาเล่นด่านต่อไปกันเลยนะฮะผมไม่สนละ ว่ามัน ยังไงมันโหดมันไม่ได้โหดขนาดแบบ อะไรเยอะขนาดนั้นนะฮะแต่ว่า มันบุกมาแบบเราไม่ทันตั้งตัวนะครับผมต้องหาวิธีการเล่นใหม่คงได้เจอด่านติดใน part หน้าๆนะฮะอันนี้ โอเค เราอยู่ในทะเลทรายที่ไม่มีสำหรับ การสร้างฟาร์ม ดังนั้น เราควรจับเหมือง ทองคำเพิ่ม ขึ้นเพื่อซื้อ เสบียง ซื้อทองคำ สินค้าทั้งหมดที่มีอยู่ในตลาดก็คือตลาดคืออันนี้นะฮะ จะทำเสียงสูงทำไมครับเนี่ย สร้างได้ไหมตรงนี้มันจะสร้างไม่ได้ โอเคช่างมัน เราต้องสร้างคนก่อนนะ เพื่อไปตัดไม้นะจ๊ะ นี่ใครเนี่ยอ๋อนี่ฝั่งตรงข้ามนี่หว่า โอเค สร้างอันนี้ก่อนนะฮะ ศัตรูจะบุกมาในด้านนี้นะฮะเราต้องป้องกันตรงนี้เอาไว้ แล้วหยุดทำไม ตัดไม้สิเพื่อน ซื้อเนื้อก่อนโอเค ต้องตั้งสติเอาไว้นะฮะ โอเคตอนนี้เราโดนบุกอยู่นะฮะ เสียคนไปคนหนึ่งนะฮะตอนนี้ สร้างทหารเพิ่มขึ้นมา นี่ขายไม้ไปก่อน นะฮะ ก็ โอเคขายทำไมวะไม้ อันนี้ โดนโอเค กลับมาก่อนตรงนี้จะมีเหมืองอยู่เหมืองหนึ่งนะแต่ว่าอย่าเพิ่งไปยึดก่อนนะ ตอนนี้เป็นอันตรายต่อเรามากนะฮะ เพราะศัตรูจะบุกมาด้านนี้ด้านเดียวนะฮะเราจะไม่ทันตั้งตัวนะฮะ อ๋ออย่างแรกที่ผมต้องทำคือ สร้างป้อมนะฮะโอเค เดี๋ยวรอไม้ก่อนนะฮะไม้หมดโอเคเดี๋ยวซื้อไม้กัน ทองหมดนะเอายังไงเนี่ยฮะ โอเค ประมาณนี้ เมื่อกี้จะทำอะไรนะลืม อ๋อ สร้างป้อม โอเค ป้อมเราสร้างได้ประมาณไหน โอเค ประมาณนี้ โอเค ป้อมแรก ผ่าน ด่านนี้ผมเคยเล่นมาก่อนหน้านี้นะฮะ มันก็ยากอยู่พอสมควรนะฮะ แต่ว่า ก็ไม่ค่อยเกินมือเท่าไหร่เนอะ เพราะงั้นผ่านได้สบายนะฮะ เสียงนกดังมาก ตรงนี้มีอยู่ป้อมหนึ่งนะฮะ งั้นเดี๋ยวขอยืดก่อน ผมว่าคงจะไม่มีกำลังเสริมเข้ามานะ กำลังเสริมมันมีม้าด้วยนะ เออ ใช่ มีม้าด้วย ต้องจัดทัพเสริมมาไว้ก่อน ลากมันมานี่ กำลังเสริมมีม้านะฮะ เราต้องจัดการเรียบร้อยก่อน โห มาเพียบเลยพี่น้อง ผม ลืมตั้งอาณาเขต อ้าว กำลังเราตายหมดแล้วนะฮะ มีอะไรขายได้ไหม ไม่มีเลยนะฮะ ตอนนี้เราเป็นฝ่ายเสียเปรียบอยู่จำนวนมากนะฮะ โอเค ม้ามันล้มไปตัวหนึ่งแล้วนะฮะ กำลังเสริมมันมาอีกนะฮะ เพราะงั้น เราต้องกลับมาก่อนพักพวก รีบไปไหน โอเค ฝ่ายธนูไม่มี เพราะคนไม่มี โอ้ ตอนนี้เราเสียเปรียบเป็นจำนวนมากนะฮะ เพราะว่าคน หายไปเกือบหมดแล้วนะฮะ มีตัดไม้อยู่คนเดียวนะฮะเนี่ย ต้องซื้อคนกลับมาได้ก่อนนะ เราต้องการเนื้อ โอเค เนื้อ30 ทั้งได้2คน มีอะไรสร้างได้อีกไหม ตรงนี้ซ่อมแซม โอเค ซ่อมแซมได้ ธนูไม้ ขายอะไรไปดี ขายหินไปแล้วกัน เดี๋ยวก่อน จัดทัพก่อน โอเค ตอนนี้ไม้เราแทบจะหมดนะ ก็เลยต้องบุกมา ฝั่งนี้นะฮะ โอเค เราต้อง จัดตรงนี้เป็นฐานนิดนึงนะฮะ ว่าไม้ของฝั่งเราแทบจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวจะมีม้าเข้ามานะฮะ มีม้า อ๋อ พูดได้ไงเนี่ย ทางบ้านก่อนคนกำลังจะหมดนะ เดี๋ยวฝั่งเราจะโดนโจมตีนะฮะ ต้อง จัดทัพเอาไว้ดีๆนะฮะ ตอนแรกเราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะฮะ เพราะงั้น โอเค ประมาณนี้นะ ตรงนี้มีกันกี่คนครับ 4 4 นะ มีอยู่8คน โอเค ขอธนูได้ไหม ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ โอเค ธนูไปอีกสักเล็กน้อยนะ โอเค ไว้ตรงนี้ โอเค ธนูประมาณนี้นะ ก็ กำลังเสริมหัวหน้าหน่วยไป ทำไมผมเรียกว่าหัวหน้าหน่วยครับเนี่ย ประชากร ตัดต้นไม้ตอนนี้มีอยู่ 4 คนนะ แล้วมีคนหนึ่งกำลัง จะตายนะฮะ ดูเลือด เดี๋ยวเราจะบุกฝั่งนี้นะ จะมีอยู่เหมืองแร่หนึ่งนะ เราต้องไปยึดก่อน เสียงรถดังมากเลย โอเค เราเตรียมบุกเลยนะฮะ หมายถึงเตรียมบุกไปฝั่งนี้นะ โอเค ไม่ทราบว่ามีใครได้ยินเสียงรถมั่งไหมฮะ คือดังมากเลยนะเนี่ย โอเค เหมือนทุกคนจะพร้อมแล้วนะ 3 3 2 6 8 8 คนนะ โอเค มีมือธนูอยู่2คนนะ โอเค ใช้ได้อยู่ รวมมันนี้ไปด้วย โอเค ตั้งตรงนี้ไว้9คนนะ แล้วก็ เตรียมฐานไว้ให้ดี ประมาณนี้ ซื้อของทัพตรงนี้8คน โอเค จัดมา ก็ขายไม้ไปเล็กน้อย ซื้อเนื้อ โอเค ซื้อเนื้อมา จัดทัพ โอเค ประมาณนี้ งั้นตรงนี้ก็จะมีคนมาบุกนะ เพื่อยึดเหมืองแร่ตรงนี้ไปนะฮะ โอเค แต่ว่าผมได้วางกำลัง หน่วยพิเศษไว้เรียบร้อย <laughs> ตั้งชื่อ รู้สึกว่าข้างบนก็จะเป็นฐานของศัตรูเลยนะฮะ เห็นผมก็เลยต้องจัดทัพดีๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวรอเวลานะ อัพเสร็จ ตรงนี้เป็นเหมืองอะไร เหมืองทอง โอเค ตอนนี้เรามีอยู่ 3 4 5 มี 5 เหมืองนะฮะ จะเป็น เหมืองทอง 4 เหมืองเลยนะ โอ้โห โคตรโหด เตรียมตัวบุกได้เลยนะฮะ นาทีนี้ทหารเต็ม ทหาร 40 นายนะฮะ โอ้โห เต็ม แต่ว่าที่อยู่ตรงนี้ไม่รู้กี่นายนะ โอเค ทหาร หน่วย 9 14 กับ 4 18 กับ 9 นะ โอเค จัดทัพกันให้เรียบร้อย จะบุกฝ่ายไหนก่อน บุกตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ถ้าเราจัดการทหารตรงนี้ก็จะมีหน่วยพิเศษเข้ามานะฮะ ไม่ถึงของศัตรูนะ ก็จะมา เข้ามา เขาเรียกอะไร นี่มาละ ผมต้องจัดการหน่วยพวกนี้ก่อนนะฮะ มันจะได้ไม่มาลุกรานนะฮะ โอเค มีแค่นี้ก็เหรอจ๊ะ น่าจะมีอีกนะฮะ เพราะว่านี่มันก็ไม่ได้บุกมาเป็นเวลานานแล้วนะฮะ เราจะใช้โอกาสนี้ยึดเหมืองแร่มันตรงนี้นะฮะ มันมีเหมืองแร่อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ นี่มาแล้ว สวัสดีพี่ชาย นี่จิ้มจิ้มจิ้มไป รู้สึกว่าเหมืองแร่จะมีตรงขอบตรงนี้อีกอันหนึ่งนะ อ้าวไปไหนละ เกมนี้จะมีหมอกศีลธรรมนะฮะ ปกคลุมนะฮะ โอเค เราสร้างบ้านก่อนนะฮะ ประมาณนี้บ้าน โอเค สร้างป้อมมาไว้ด้วยนะฮะ เพื่อดักมัน เราโดนโจมตีนะฮะ เดี๋ยว นี่อะไรครับเนี่ย ทำอะไรกันครับ ฮัลโหล เฮ้ย พวกนาย ทำอะไรกัน ก่อนจะบุกนะฮะ ด่านนี้นะฮะ มันจะมีหน่วยพิเศษของมันอยู่นะ ก็คือ มันจะมีเป็นป้อมปราการนะฮะ เหมือนของเราตรงนี้นะฮะ วิธีการเข้าไปก็คือทำลายพวกกำแพงพวกนี้นะฮะ มันก็จะมีเป็นแบบไม้กับแบบหินนะฮะ แบบหินจะแข็งแกร่งกว่าอยู่แล้วนะฮะ เพราะงั้นสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้นะ ก็คือไอ้นี่นี่เองนะฮะ จะสร้างป้อมอันนี้มานะฮะ ตลาดซื้อไม้ โอเค ซื้อมา อันนี้นะ เครื่องผลิตหิน <laughs> ว่าไปนั่นนะฮะ ก็คือจริงๆมันเป็นของทำลายกำแพงนะฮะ มันจะเป็นเครื่องทำลายกำแพงนะฮะ ไหนก็ว่างอยู่ อยากให้มันเดินมาตรงนี้หน่อย น่าจะไม่มีป้อมอะไรนะฮะตรงนี้ เฮ้ย อย่าเข้าไปในวงป้อมศัตรูสิเพื่อนตายเลย ซื้อไม้อีกนะฮะ ไม้แค่นี้ไม่พอนะฮะ โอเค สักอีกลำหนึ่งนะฮะ โอเค เตรียมพร้อมบุกนะฮะ ยังไม่บุกฮะ แค่มายึดฐานนะฮะ ตอนนี้ ยึดป้อมปราการเหล็กนะฮะ เราใช้โอกาสนี้สอยมันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค ตรงนี้เตรียมพร้อมแล้วนะฮะ ก็ให้มาอยู่ฝั่งนี้เพื่อรอคอยเวลาเลยนะฮะ ตรงนี้มีอยู่ป้อมหนึ่งนะฮะ แต่เพื่อนอย่าเพิ่งรีบไป โดนสอยนะ โดนสอยนะฮะ กลับมาก่อนนะฮะ ตอนนี้เราเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะฮะ เพราะงั้นต้องระวังนะฮะ มันน่าจะกลับฐานไปละ ยึดป้อมกลับ <laughs> ยึดตรงนี้กลับก่อนนะฮะ โอเค เราเตรียมพร้อมบุกเลยนะฮะ ตรงนี้จะมีทหารมากกว่านะ เพราะงั้น บุกได้เลยนะฮะ ยึดป้อมตรงนี้เอาไว้นะ โอเค ส่วนฐานตรงนี้นะ แป๊บนึง โจมตีสิพวก มาช่วยกำลังเสริมตรงนี้หน่อยนะ โอเค ใช้ฐานทัพประมาณนี้นะ ไปช่วยฝั่งนู้น ตรงนี้สามารถบุกเข้าไปได้แล้วใช่ไหม โอเค สามารถบุกไปได้แล้วนะฮะ โอเค นี่เข้าไปข้างในเลยได้ใช่ไหม โอเค เข้าไปได้นะ กองกำลัง ทหารเรามีไม่พอนะ ตายกันระนาวเลยนะฮะเนี่ย แค่ประมาณนี้ แต่ว่ากำลังเสริมคงไปไม่ทันนะ คงจะชนะก่อนนะฮะ นี่มันน่าจะสร้างใหม่ขึ้นมานะฮะ พวกฐานพวกนี้มันสร้างกันได้เร็วนะฮะ เอา 18 นาทีถ้าเร็วจริง อันนี้ก็เล็งคนอย่างเดียว โอเค คงจะช้าน่าดูนะ เพราะงั้น กำลังเสริมมาก่อนเลยเพื่อน กำลังเสริมมาแล้วจ้า อันนี้ก็ยังยึดฐานอยู่นะ โอเค กำลังเสริมมาแล้ว ก็คือพวกประตูล้อมพวกนี้เวลามีศัตรูมานะ มันก็จะปิดอัตโนมัติแบบนี้นะฮะ มันจะทำให้เราเข้าไม่ได้ เราก็เลยต้องใช้เครื่องอันนี้นะฮะ เครื่องนี้ที่ผมกดอยู่นะฮะ เป็นการถล่มกำแพงนะฮะ ประมาณนี้ หวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะฮะ อันนี้ คือ เหมืองแรก เรายึดมาประมาณ 2 3 4 5 6 7 8 ประมาณ8เหมืองนะฮะ โอเค ทำลายนี้เสร็จก็ชนะแล้วนะฮะ นี่ 21 นาทีนะฮะ ฮะ ใช่เหรอ แก ก็ชนะเรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับด่าน พ่อค้าทะเลทราย โย่จะดีใจทำไมก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยว part หน้ามาเจอกับ ทะเลทรายใหญ่นะฮะ เดี๋ยว อะไรครับเนี่ย มีทะเลทรายใหญ่ด้วย น่าจะยากพอสมควรนะฮะ สำหรับตานี้ก็ตาหน้าๆนะ เพราะมีหลายตาที่ยังค้างคาอยู่นะฮะ เพราะงั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับผม อ้าว กดผิด